Maruyama Koku ตัวนี้ Ake Nisai นะครับ สามสิบสี่ เซน Unknown Sex นะครับ เกิด สองพันยี่สิบสอง ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีลาย โดดเด่นเหมือนกันนะครับ ในกลุ่ม นะครับ เนื่องจาก ลายเขาเนี่ยมีเป็นมารุเต็งด้วยนะครับที่หน้า แล้วก็ที่ตัวก็ ด้านหนึ่งหลายๆตอนนะครับ ในปลาเล็กเนี่ยสำคัญมากนะครับ pattern ตัวนี้ความพร้อมของสีก็เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีแบบ โทน ความเนียน ความเรียบร้อยนะครับ ก็ ผมว่าพร้อมมากๆแล้วนะครับตัวนี้ ก็มีลุ้นมากๆนะครับ สามสิบห้า บุโคโกใครหาปลาลุ้น เอ่อ ในไซส์ baby เนี่ย ใน ในรุ่นนั้น baby นะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำอีกตัวนะครับ ถ้ามี เอ่อ สามสิบห้า ที่ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ ถ้ายังดีไม่พอนะครับ ก็แนะนำตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นปลาที่มีลายใช้ได้เลยนะครับ มารุเต็ง มารุเต็งยนดังนะครับ สี่ตอน ด้านนี้จะ มีแดงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ชิ้นเลยนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นสามตอน ช่วงท้ายของด้าน ด้านซ้ายของปลาเนี่ยจะมี โอโดเมะเยอะหน่อยนะ จะมีพื้นที่ขาวเยอะ นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าในปลาถุงไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ความซีเรียสของ pattern จะ เอ่อ ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ ดู overall เป็นหลัก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่พร้อมมากนะครับ แล้วก็ไซส์ถือว่าดีเลยนะครับ เหลือเซนหนึ่ง คิวะเรียบร้อย สุดๆ มาดูคิวะเขา อาจจะเป็นตัวผู้นะ เพราะว่าครีบเขา ก้านเนี่ยดูหนาดีนะครับ ก้านเขาใหญ่ น่าจะเป็นตัวผู้ ช่องเพศไม่ ไม่ชัวร์นะครับ แล้วก็เมื่อกี้รีดจนท้องแดงเลยนะ ไม่ ไม่ออก โคไซรีดน้ำเชื้อไม่ค่อยออกนะครับ รีดจนแดงเลย มาริมาโคกุ สามสิบสี่ เซน ลง สามสิบห้า บุโคกุ เอ่อ ลุยเรียมครับ ใครหาปลาลุ้นใน คลาสของ Baby Champion นะครับ แนะนำนะครับ ขอบคุณครับ หัวดี หน้าตาดีนะครับ หน้าสวย